แก้ว กวินนา ยอมทิ้งชื่อนางเอกโกนหัวบวชชีในวัย 50 ปี เรียกได้ว่าหากย้อนไปอดีตเมื่อประมาณ 20 ปีก่อน เชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักนักแสดงสุดฮอตในยุคนั้นสำหรับแก้ว กวินนา สุวรรณประทีปอดีตนักแสดงวัยรุ่น ปัจจุบันอายุเข้าเลข 5 แล้ว โดยแก้ว กวินนาเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี เริ่มเข้าสู่วงการด้วยการเป็นนักเรียนการแสดงจากช่องน้อยสี มีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกคือ ฝากฝันไว้เดี๋ยวจะเลี้ยวมาเอา ต่อมาเธอเริ่มเป็นที่รู้จักจากเรื่องอรุณสวัสดิ์และมีผลงานละครตามมาหลายเรื่อง ละครที่สร้างชื่อเสียงที่สุดก็คือเรื่องเจ้านางในปี 2537 ทางด้านชีวิตรักแก้ว กวินนาคบหาดูใจกับนิกยูโฟ แต่ทั้งคู่ก็ได้เลิกจบความสัมพันธ์กัน เพราะเรื่องผู้หญิงอื่น หลังคบกันมานานกว่า 8 ปี ซึ่งเธอเองเคยให้สัมภาษณ์ว่าเพราะมีบุคคลที่ 3 เข้ามาทำให้ยุติความสัมพันธ์ และเริ่มหายหน้าจากวงการบันเทิงไปสำหรับชีวิตปัจจุบันเห็นว่าแก้ว กวินนาแม้จะอายุประมาณเกือบจะเข้าเลข 5 แล้ว แต่ดีกรีความสวยก็ยังคงสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เธอยังมีรูปร่างหน้าตาที่เป๊ะมาก คงเป็นเพราะเธอดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอทำให้อดีตนางเอกยังดูสวยอยู่เสมอ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวที่สาวแก้วนั้นตัดสินใจโกนหัวบวชชี หลังอดีตนางเอกหันไปทำกิจการส่วนตัว พร้อมทั้งยังศึกษาธรรมะ มีความชอบชีวิตสงบ โดยมักจะเห็นภาพไปทำบุญอยู่บ่อยๆ โดยมีภาพให้พ่อแม่ปรงผม ซึ่งเจ้าตัวตัดสินใจโกนหัวบวชชี และไปอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิษณุโลก ท่ามกลางผู้คนเข้ามาร่วมอนุโมทนาด้วย โดยชีวิตตอนนี้ของเธอก็ได้กลับมาอยู่ทางโลกแล้ว แต่ยังคงใช้ชีวิตที่หันเข้าหาธรรมะอยู่เสมอ ซึ่งหากแฟนๆของเธอคิดถึง ก็สามารถไปติดตามเธอกันได้ที่ Facebook ส่วนตัวของเธอ ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้ใครเห็นแล้วต่างก็ต้องชื่นใจกับความเงียบสงบของเธอ แก้ว กวินนาที่ตอนนี้สึกมาแล้วก็ได้โพสต์เปิดใจว่า อยากที่จะละทางโลกไปบวชตลอดชีวิต หากไม่ติดว่าเป็นห่วงพ่อกับแม่ โอกาสหน้าจะขอไปบวชอีก ขอขอบคุณข้อมูลจาก newheadline.info ขอบคุณค่ะ